ไปต่อกันที่ข่าวดีที่คุณบอกไว้ในช่วงแรกกันดีกว่านะคะ ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าทางยูเนสโกมีการประกาศรับรองขึ้นทะเบียนโนรา เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติค่ะ ยูเนสโกหรือองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติประกาศนะคะว่าให้โนราศิลปะการแสดงพื้นบ้าน ซึ่งเป็นที่นิยมของคนในภาคใต้ เป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติค่ะ นับเป็นศิลปะการแสดงของไทยลำดับที่ 3 ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากยูเนสโกให้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติต่อจากโขนนะคะ ซึ่งโขนเนี่ยได้ขึ้นมานะคะทางยูเนสโกยกให้เนี่ยในปี 2561 แล้วก็นวดไทยค่ะขึ้นมาเป็นปี
ครับ
2562 นะคะสำหรับการแสดงโนราหรือว่ามโนราเนี่ยเป็นศิลปะการแสดงท้องถิ่นที่ผูกพันกับวิถีชีวิตของคนภาคใต้มาช้านานค่ะ เป็นการแสดงที่มีแบบแผนในการร่ายรำแล้วก็ขับร้องที่งดงาม เป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น มีคุณสมบัติสมบูรณ์ตรงตามหลักเกณฑ์การพิจารณาของยูเนสโกกำหนด โดยมีการสอดคล้องกับมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมใน 4 ลักษณะด้วยกัน ก็คือธรรมเนียมแล้วก็การแสดงออกทางมุขปาฐะ ศิลปะการแสดงการปฏิบัติทางสังคม พิธีกรรม งานเทศกาลและงานช่างฝีมือดั้งเดิม การขึ้นบัญชีโนรานี้นะคะก็ส่งผลให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่แสดงถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมอย่างกว้างขวาง และทำให้เข้าใจถึงความคล้ายและความแตกต่างของมรดกภูมิปัญญาทั้งในและนอกภูมิภาคค่ะ
ด้านสำนักข่าว AFP รายงานว่าการขึ้นทะเบียนของยูเนสโกจะช่วยให้โนราเป็นที่รู้จักของโลกมากขึ้น จากปัจจุบันที่แสดงกันเฉพาะในหมู่บ้านเล็กๆทางภาคใต้ของไทยนะครับ ขณะที่ทางด้านของนายวิเชียรรัตนบูโด ขออภัยครับ นายวิเชียรรัตนบุโน ประธานกลุ่มโนราประจำจังหวัดนราธิวาสเผยกับ AFP ว่าโนราสำคัญกับชาวใต้ด้วย 2 เหตุผลนะครับ 1 ก็คือเป็นความบันเทิง การรำโนราในถ่ายทอดเรื่องราวสอนใจให้ทำกรรมดี และ2นะครับเป็นเรื่องของพิธีกรรมและความเชื่อ การรำโนราเพื่อ แสดงความเคารพในครูบาอาจารย์และก็พ่อแม่ แสดงความกตัญญูกตเวทีครับ